งานนี้เรียกได้ว่า FC แฟนคลับแห่ไปรอต้อนรับนะคะ ล้นสนามบินกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทางด้านของสาวกามินหรือว่าจีกามินนะคะ เธอเดินทางมาถึงประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อช่วงค่ำคืนวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศที่สนามบินเนี่ยคืออบอุ่นเป็นอย่างมาก มีแฟนด้อมนะคะเดจีเนี่ยไปรอเซอร์ไพรส์เธอนะคะต้อนรับการกลับมาไทยของกามินในครั้งนี้ หลังจากที่ทางด้านกามินนะคะ เห็นภาพแฟนคลับมารอรับเยอะมากๆแล้วเนี่ยทำเอาเธอนะคะถึงกับน้ำตาไหลพรากออกมากันเลยทีเดียว และก็มีการเดินทักทายนะคะ FC แฟนคลับด้วยรอยยิ้มนะคะ และเสียงหัวเราะอย่างทั่วถึงอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่ทางด้านกามินนะคะ ได้มีการทักทายแฟนคลับเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ได้โบกมือลาแฟนคลับนะคะ และขึ้นรถออกจากสนามบินไปนั่นเองค่ะ ภายหลังจากที่เธอกลับไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะทางด้านกามินเนี่ยก็ยังได้มีการออกมาไลฟ์สดด้วยการนะคะโซยส้มตำคุณผู้ชมคะผ่านช่องทางการไลฟ์สดของเธอ ซึ่งก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นตำเส้นเล็กปูปลาร้าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งกามินของเรานะคะ เธอก็โซยอย่างเต็มที่ค่ะ โอ้โห นี่คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งแรกนะคะ ที่เมื่อสาวกามินเท้าแตะที่เมืองไทยปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกเลยที่ทำก็คือการกินส้มตำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว แฟนคลับนะคะ รวมถึงชาวเน็ตที่ติดตามเธอเนี่ยก็อดไม่ได้ค่ะที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวซึ่งบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกามินบอกนะคะว่าบินมาเพื่อกินส้มตำเป็นหลักนะคะแซบไหมยายหนูนะคะ กินเป็นตาแซบค่ะดูน่าอร่อยนะคะ น้องกินอะไรก็น่าอร่อยหิวตามค่ะ ระวังปวดท้องเด้อเผ็ดมากไม่ดีนะ ซึ่งก็ยังไม่หมดอ่ะคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าดีใจจังนะคะ น้องได้กินส้มตำเขาคงอยากกินส้มตำมากจริงๆนะคะ เร็วมาก โอ้ยหิวเลยนะคะ คิดถึงอาหารไทยมากยายหนูนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆกินยายหนู ต่อไปก็เย็นตาโฟนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหคุณผู้ชมคะงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะ แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายจริงๆสำหรับช็อตนะคะที่สาวกามินเธอออกมาไลฟ์สด และมีการโซยส้มตำนะคะ อย่างอร่อยอร่อยผ่านช่องทางการไลฟ์สดทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับอยากกินไปตามๆกันเลยแหละค่ะเมื่อเห็นทางด้านสาวกามินกินแบบนี้นะคะ ทางด้านของสาวกามินนะคะ เธอเตรียมมาแถลงข่าวพิสูจน์ความจริงค่ะกอบกู้ศักดิ์ศรีนะคะ ความเป็นมนุษย์ และเกียรติของลูกผู้หญิงกลับคืนมา ซึ่งจะมีการแถลงนะคะในวันพุธที่ 6 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะหากใครที่ติดตามเรื่องราวของสาวกามิน หลังจากนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องราวที่สาวกามินนะคะ เธอจะออกมาแถลงและพิสูจน์ความจริงในครั้งนี้อะค่ะ